ยังไม่ move on จากขยะนะเฟิร์นนะ
เอาเห็นเก็บยี่สิบสี่ทับเจ็ด โล
พูดสิ
ฮัลโหล
นั่นนะเสียงอุ้มมาแล้ว
ไม่ฉันได้ยินเสียงวะ
อ๋อ
One two three four five six six six
โอ้อ๋อแล้วมันก็เห็นมันได้ยิน
จัวเอง
จัว
จัวเฮเวเอ้ามันไม่
ชวนเฮ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
มีไหมเสียงตัวเองโอเคเสียงตัวเองมาแล้ว
อ๋อ ปิดพอดี
อ้าว
ฮะไม่ไม่ฉันปิดซ่อนจอพอดีจะไป
ปิดปิดอะไร อ๋อ
พิมพ์งานอ่ะโอเค
เสียงนรก
อะ
โอเค
น่ากลัวเวอร์เสียงนรก
ในในบอลเดอร์เป็นคนเกาหลีด้วยว่ะ
จริงป่ะ
ฮะ
คิมฮายุน
คิมฮายุน
คิมฮายุนแบบเกาหลีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่ใช่ไม่ใช่แค่หน้าชื่อก็เกาหลี
โอ้คิมฮายุน
คิมมี่
มันว่างสักอันไหมเนี่ยโอ้
โอเค
อืม
let's go
โอ้ฉันกำลังจะบรรเลงพิณแบบโอ้โอ้โอ้อ๋อกดเจค้างไว้ได้
อืมเผ็ด
เอ้าก็ยังไม่มีเสียงกูอ่ะ งงเด
งงแด้
ทำไมอ่ะ
โอ้เออพรุ่งนี้มีเรียนปะทุกคน
Hope you can handle me.
มี
โอ้เรียนนะ
อ๋อเนี่ยเสียงตัวเองมาละ
ฉันเหรอพรุ่งนี้ฉันกลับมอ
โอ้ฮะ
No verdict shall be given without concrete evidence.
แกกลับพรุ่งนี้แล้วแกเรียนพรุ่งนี้ด้วยเหรอ
ไม่พรุ่งนี้ฉันไม่มีเรียน
อ๋อมันก็
Are you sure you can handle me?
อยากหยุดต่ออีกสักวัน
The battlefield is my hunting ground.
จะไปไหน
วันไปอีเวนไทอิมพีเรียลเฮ้ยฉันเจอคนเหลืองเหมือนกันสวัสดีค่ะ
เอา
คนเหลือง
<laughs> ตายแล้วไปหาหมอไหมดีสั้น Oh my god
สวัสดีค่ะ พี่ อ้าวเราไม่นี่เหรอเฮ้ยเดี๋ยวดิอ้ะไม่ทันทำไมเชฟปล่อยฉันเป็นพริกหยวกคนเดียวฮะ
<laughs>
<laughs>
บอกมอนสเตอร์
หยวก
โคตรแกง อ่ะ
What the fuck
ปิ่นแกไปดูพริกหยวกหรือสีเหลืองได้ในในไลฟ์
ได้จะตามไปดูน่ากลัวมาก
หรือออกไหมจะทำ quest ฮาดิไหม
เออถ้าถ้าทำก็ดี
เอองั้นเอาใหม่เอาใหม่ตานี้ไม่มีอะไรไม่เคยเกิดขึ้น
<laughs>
ตานี้ไม่เคยเกิดขึ้น
แต่ถ่ายไปหมดแล้วนะ <laughs>
<laughs>
กับล็อบบี้เนาะ
อือหือ
กับล็อบบี้เนี่ยออกไม่ได้เลยเออเออโอเค
ดิจิตอลฟุตปรินท์ครบ
ครบแล้วพริกหยวกสีเหลือง
มัวแต่ตกใจเจียเฟยสีเหลืองลืมดูคนนะ
<laughs>
อ๋อ
ได้เจอญาติแพ็กแมนเหมือนกันแบบฉันแบบ
โอเคเปลี่ยนเปลี่ยนก่อนตก
ฉันบึ้มกราฟิกตัวเองก่อน
อ๋อ
ขอ anti aliasing ขึ้นมานิดนึง
ปริศนาโคมไฟ ขุมสมบัติจินหลิน
ไป
มาแล้วบอก
พร้อม
โอเค เมล่าฮาดิไม่ได้นอน
เหมือนแกหรือเปล่า
อุ้ย
You must really want to win.
อีเวนไทยอิมพีเรียลเหมือนเดิม
เฮ้ย รอบนี้ อีเวนต์ไฮได้เป็น hot zone ว่ะ
อู้
คิดถูกแล้ว
ไหนดิ คิดถูกแน่ใจว่าคิดถูก อ่ะไหนฮอตโซนมันขึ้น อ๋อมันเป็นเหลืองๆอะเหรอ
เย็บ
โอ้โห ตายแล้วเบียวคนเดียวอีกแล้ว
โอ้โห ทำไมไม่มีอะไรโหลดเลยอะ
โหลดอยู่นะ
คอมแกกำลังระเบิด
จอฉันไม่มีอะไรโหลด ทำไมฉันปรับกราฟิกต่ำแล้วไม่มีอะไรโหลดอะ
มันไปกับกราฟิก
<laughs> แปลกๆปะ เฮ้ยอ๋อโอเคโหลดแล้ว แปลกๆนะ
อะไรนะนั่นคือสิ่งที่ฉันเจอในตลอดเวลา
ตอนกราฟ ตอนกราฟิกธรรมดาทำไมมันเห็นปกติวะ อยากได้ปืนปะผู้เบา
This could be useful.
ทำไมเห็น
อุ้ย ผู้บ่าวถือปืน
อุ้ย
Touch my bar เบาดี
Thank you. That's just what I needed.
อะไร อ่ะ
โอ้ย ปืนแรกกับเสื้อ
โอ้ย
โอ้ย
ผู้เป่าผู้เบ่าถือดาบใหญ่แววมา
จะจาม
<laughs>
แกโรคติดต่อ
น้ำตาไหล
Enemy at close quarters.
ไหน
Would you look
โอ๊ย
กูเล่นเป็นน้ำตาไหลไปไม่ได้หรอก
at that?
นะ
We will attack our enemies.
โอ๊ยโอ๊ย
เออ ทำไมกูกระ
ไป
ทำไมมันแหลกๆวะ ไม่เก็ต
อัพอะไรไว้หรือเปล่า
ไม่
ใครอะไรอ่ะ
ทำไมปรับกราฟิกแล้วแหลกอ่ะ
Join up! We're stronger together!
แวะ
Not very adept, are you?
เฮ้ยเฮ้ยฉันกดปิง
There is danger nearby.
โอ้ย let me หาที่ยิง
Tiger, the claws.
ติด
โอ้ย ต้องช่วย โอ้ย
Why do they challenge me?
เออ
เห็นตัวข้าง
It never ends well.
กูเล่นเป็นน้ำตาไหลไป
นี่
Look at this.
ๆว้าว อิ่มอร่อย
Thank you. That's just what I needed.
จะจะจามแล้วแต่กูจามไม่ออก
เอาเลย
Your
อุ้ย
มันลง
tricks won't work on me.
มันมาที่ฉันหมดแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย หมดสงกรานต์แล้วพรุ่งนี้เปิดแล้ว ทำงานแล้ว
The demonic blade
โอ้ยเออโอ้ยเดี๋ยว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 
me.
โอ้
เออ
เป่าก่อนหนึ่งที
A little elbow grease and I'm back in action.
มองไม่เห็น โอ้ โอ้ยิงยิงแล้วล่าสุดโอ้
I feel like a new man.
อุ้ย
นี่อะไร
อุ้ยไม่โดน
Didn't even try.
Become one with the shadows.
Not very adept, are you?
อุ้ยสวย เอ้ย
Why do they challenge me? It never ends well.
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย โอ้ย
โอ้ย
A little elbow grease and I'm back in action.
กูเล่นเป็น น้ำตาไหลไปไม่ได้ปะวะ
Do you have any weapon repair kits?
เอ้ยทำไม เสียงได้ยินเสียงไอ้นี่
เผ็ด แต่จามมันจามไม่ ออก
Not very adept, are you?
มันลงที่ฉันหมดแล้วไงบอกแล้ว
Transform me.
ตามไม่หยุดเลยเมื่อกี้
โอ้โหโอ้โหโดนชาร์จสาม
Not the first
เออ
ตัวลุม
I'll bring you back.
โอ้ย
ชูโชมา เท
On my way to rescue our ally.
มาได้
Thank you.
My blade is ready to unsheath.
ว้าว
ผู้บ่าวไม่ทำ เลยแล้วจะยิงกับ
That fixed it.
อ๋อ อ๋ออ๋อ ลัดคิ้วเออ
Oh yeah.
Even the sun must set.
เอออุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
You won't abandon me.
Build my team instead.
อีผิง เอ้ย อย่ามายุ่ง
เอาไป นี่ไง เอา
On my way to rescue our ally.
ขอบคุณค่ะ
And you thought I was dangerous before!
เอ้ย ใครให้ฮิวเอ้ย
Where do you think you're going?
โอ้โหโอ้โหทำไมเลือดทำไมเลือด
โอ้ยเดี๋ยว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 ไม่มีที่ซ่อมของนี่
I need something to repair my weapon.
เออ โอ้ย
Not the first, I'm here.
โอ้ยรู้ดีจริง
Hold on, I'm coming.
ขอบคุณครับอีกครั้ง
Thank you.
ๆอ่ะโอเค ขอเกาะเกาะแล้ว
Oh yeah.
I'm fixing my armor.
ที่ส้มที่ส้ม กดไปโดนที่ส้มเฮ้ย
โอ้ย
I'm mending my armor.
โอ้โอ้โอ้โว้โว้
โอ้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 
เอา
I'm fixing my armor.
อะไรเนี่ยโดน
A little elbow grease and I'm back in action.
โอ้โอ้โอ้ยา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 ขอขอขอที่ซ่อมขอแค่ที่ซ่อม
Oh yeah.
เท่านั้นเท่านั้น เอ้ย
Titan, you get the claws.
วิ่งไปหาแกแล้วยินข้างหลัง
เฮ้ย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 
เอ้ย
มีไม่อีก
โอ้โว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 ้
Not very adept, are you?
Palliating my wound.
Shift the universe!
ไม่ใช่เห็นโยโตมันไม่ใช่โยโตเอ้ยแล้วเรา ทำไมอะไรเอ้ยเอ้ยเอ้ย
Heads will roll.
อย่าทำให้เอาสมูทตี้
I'm mending my armor.
เออสมูทตี้แบบ
My blade is ready to unsheath.
Didn't even try.
เอ้ย
ห้อง
Not very adept, are you?
Why do they challenge me?
ยังมีอีกเหรอ
Never ends well for them.
I need something to repair my weapon.
ไม่ได้ยินเสียงกระโดด ข้างล่าง
มี
นี่ ใครให้สมูทตี้
Not very adept, are you?
โอ้
เออ
เออ
That fixed it.
This quest will be simple.
โอ้ย อุ้ยปืนนี่ค่ะปืนโอ้ย โอ้ย หมดอีก
The enemy is far away, but stay sharp.
มากันเต็มเลย
เออ
This should prove useful.
ฮอตโซนอะไรเนี่ยฮอตโซนคนหรือเปล่า
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มากันเต็มเลยก็ไม่จำเป็นต้อง มาตรงหน้าใช่ไหม
Not very adept, are you?
I'm mending my armor.
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว เดินไปไหนเนี่ย
Why do they challenge me? It never ends well for them.
เสียงอะไร
I need armor powder.
I'm restoring my health.
I can't fly yet.
เอาหมดอีก
Oh yeah.
อ่ะ
โอ้ข้างหน้า
เอ้ยข้างหน้าไกล
Not very adept, are you?
โอ้โห
อุ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระตุกอะไรเนี่ยโอ้โห frame rate เป็นศูนย์
ไปไหนแล้ว
โอ้โห
อุ๊ย
แป๊บนึง
Oh yeah.
frame rate แบบน่าเกลียดมาก
เอ้ย
โอ้ย
อ๋อ ไม่มีปืนไม่มีกระสุน
โอ้ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย โอ้ย
มาก
คัน
อุ๊ย
โอ้ my god
Note the item I have marked.
แป๊บนึงนะกำลังงงมันกำลังเกิดอะไรขึ้น
Next time I'll hit
เอ้า
แล้วพี่อะไรเนี่ย
อุ๊ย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 
อยู่แล้ว
ทันไม่ทัน
I am the king of all beasts.
เอ้ยเอาแล้วหันหลังมันไม่เห็นหลัง
อุ๊ย ชาลีไม่ทัน
พี่ใจเย็น
Stay alert. I'll handle the rescue.
ระหว่างที่มัน
Consider yourself under my protection.
กำลังโอ้นัวโอ้โหโอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเมื่อกี้เมื่อกี้ เมื่อกี้ดาบ
I'm fixing my armor.
โซ
What am I supposed to do with this?
โซเจ็ด
โอ้ย
Palliating my
เอ้
I'm restoring my health.
ย ตายหน้านี่
โอ้ยหลังเข้า
Not very adept, are you?
โอ้โห
โอ้โห
รู้มี
What am I supposed to do with this?
I'm fixing my armor.
เอ้ยเป็นเสียง เสียงครูเป็น I'm fixing my armor
Stay alert. I'll handle the rescue.
ไม่ไม่ยิงกัน
โอ้ย
I won't abandon you.
I'm glad you're here.
โอ้ สองคน
โอ้ขอไปอยู่ที่ห่างไกลอ้างว้างร้างผู้คน
Palliating my wounds.
Stay alert. I'll handle the rescue.
มันไปไหนกันละโอ้ยอยู่ในนั้น
Palliating my wounds.
Consider yourself under my protection for the moment.
Not very adept, are you?
I'm fixing my armor.
I'm mending my armor.
That's the law of the jungle.
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
And you thought I was dangerous before!
The shadow
เออ
ฉันตีไปแล้วด้วย
เอ้ยมันยังจะแถวดีเอ้ย มันเดินมาได้ไงเนี่ยโอ้โอ้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขยับไม่ได้คือ เดี๋ยว
โอ้โหเบิร์น in the middle like you a little
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวดิ
Hold on, I'm coming.
โอ้ยมีคนโดนซวกอยู่ข้างหลัง
On my way to rescue our ally.
Thank you.
โอ้โหจะมาเอาอย่างเป้าหมายชัดเจน เอา
โอ้ยโอ้ยกระตุกแล้ว
Palliating my wounds.
อย่าอย่า
แล้ว
ตีหนีอย่างเดียวพูดเลย
Your soul is mine.
แหลก
Oh yeah.
ได้
I can't fly yet.
ได้สีฟ้าหยุด
Heads will roll.
บ๊ายบาย
Make for this region instantly.
ได้เปิดใจ
I'm fixing my armor.
ใจเสมอ
เออใจเสมอจริง
กระตุกสุด
I'm fixing my armor.
เดี๋ยวนี้ไม่คนละตัวนี่หว่าเฮ้ย เลิกยุ่งดิ อย่าเลิกเลิก โอ้
I'm here.
ยคือแกตีกันสองตัวแล้วแกมา
เปิดมาไกลมาก
Hold on. I'm coming.
Thank you
My whole day.
กดอันติมาเลย
I'm fixing my armor.
กดที่ใส่คืออะไรเนี่ย
I'm mending my armor.
Let's uncage the tiger.
ให้มันหลบ โห
Palliating my wounds.
อืม ตรงนี้
The enemy is far away, but stay sharp.
โอ้ย
เออ
เออ เอ้ยอะไรเกี่ยวอะไรโอ้ย
I can feel it.
I require armor powder.
A little elbow grease and I'm back in action.
ไม่มี
Nothing you see nothing you see nothing.
I feel like a new man.
อย่า โอ้ยโอ้ยติด
I need armor powder.
โอ้โห
And you thought I was dangerous before!
นี่เนี่ยเห่าใส่
อ้าว
เออเขาว้ายไม่มีอีก
Enemy at close range.
เยอะเยอะเยอะโอ้โอ้โอ้ เดี๋ยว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 นี่ไม่ใช่เพื่อน
And you thought I was dangerous before!
อุ้ยแพรรี่ไม่ทัน
โอ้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 
I won't abandon you.
อ้าว
กดบิน เร็ว
Stay alert.
เอาเอาเอา
เอ้ย
And you thought I was dangerous before!
<laughs>
อู้
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้
โอ้ยยังสลิงไม่
Stay alert.
ถึงพันเลย
I'll handle the rescue.
โอ้ my gosh
โอ้โอ้
โอ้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 กาย
เอ้ย
โอ้
เอือ
โอ้
โหท่าเหี้ยอะไรของมึงวะน่ะ <laughs>
โอ้ย
แป๊บหนึ่ง
ฉันปวดหัวมาก
เหลืออีกสองร้อยเมตร
มันกระตุกแบบ กระตุกสะบัด something is wrong
เป็นชินอัปเดตโครงการอัปเดต
ไม่ฉันไม่มีของไกลในนี้
เอออะไร อะไรอัปเดตได้อีก
นี่คอมฉันนี่แหละ คอมรับไม่ไหว
โอ้โหยิงจนปืนเวลอัพแล้วสักเถอะสักทีเถอะ
สักเหอะ watch
โอ้ เหลือเท่าไหร่สามพันโอ้
พอปรับกราฟิกต่ำปุ๊บ กระตุก
เอ้ามันชอบแบบอะไรแรงๆเรื่น
<laughs> เอายังไง อยากได้อะไรจากกู
ต่ำไปประมวลผลไม่ได้ไง
ๆเออ
<laughs>
มันเหมือนแบบดูถูกมันอะเราต้องแบบตั้งให้มัน
แม่งเอ่ยพอวันนี้พอจะมาสลิงรัวๆมึงก็ไม่มีจังหวะให้กูไปสลิงไปไหนเลย
มันอัดแบบ
อ่ะเอาใหม่
เออมัน
จริง
รอซ้อมต่อ
มันอัด
ทำ quest บ้าง อยากทำ quest
Let the
กู
<sighs> Is it time for
ต้องทำอะไร ฆ่าคนด้วย long sword กดเลยหัวตี้ เอา หัวตี้ไปไหนนะ
เฟิร์น
เอาเอาเอาฉันตีกลองอยู่แป๊บนึง
<laughs> ฮะ
จริงๆ โอ้ใครมันเป่าปี่หยุดดิข้างๆเนี่ยข้างหูเลยเป่าปี่
กองไหน
ตีกลองในเกาะผึงไหล
อ๋อ นึกว่าได้โรบอก <laughs>
เกลียด
Let the hunt begin.
เฮ้ยลืม เออแล้วก็เมื่อกี้ไม่ได้เปิดกองซับเลยสภาพ
เหมือนนายทุน
นายทุน
เออทุน
That is no place for us.
นี่คืออะไรอ่ะเปลี่ยนดิ ฝีมือดีเยี่ยมได้ระเบิด
ดี นะ
Justina Gu. Winter's Grace.
ไปไหน
เออต้องไปที่เดิม
ไปไหนก็ได้
อีเวนไทอิมพีเรียล
อ๋ออีเวนต์ไทย
อ๋อไปไม่ได้ด้วยไม่เป็นอ๋อ
What do you say we cool things down?
เอ้ย เปลี่ยนชุดให้จัสติน่าไม่ได้
เฮ้ยหืม
<laughs> กำลัง
ฉันจะไม่กดอะไร
You're risking your life for the knowledge here.
Nothing ventured,
คุยกับใครอ๋อ
nothing gained.
โอ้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 ย เตี๋ยวเรือ
จะเปิดแล้วเหรอก๋วยเตี๋ยวเรือ
ฮะ ฉันกินอยู่นะคะ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือตอน อุ๊ยเล่นน้ำ
<laughs> จะเห็นจะหันไปมองข้าวไข่เจียวข้างๆฉันอยู่
โอ้ โอ้เชื่อแล้วคนไทยกินได้ทุกเวลา
เออ
Oh, a lucky find.
ทำไมเราจะกินไม่ได้
กินมาหิว โอ้ยเยอะจังเลยเนี่ย
กูสลิงก่อนเลยเดี๋ยวกูไม่ได้สลิง
กระตุกไปถึงพรุ่งนี้เลยไหมโอ้ยโอ้ย
Emotional support
อุ้ยเฟิร์นยังทำ quest อยู่ไหมนะ
อ่ะเออโอ้ my god รับ
Note the item I have marked.
Thank you.
ค่ะ
That's just what I needed.
มันแหลกเป็นระยะระยะ
มันโหลดอะไรหรือเปล่าโหลดแบบฉากเฮ้ย
อ่า
มีคนหรือเปล่า
ใครเป็นอะไรใช่
แหลกสไปเพราะคอมฉันเอง
เหมือนอะไรตามตูดฉันมาสอง สองสลิง
ไปเฟิร์นไปหยิบ
นั่นแหละ เออ
ไปหยิบปืนมา
แล้วก็ไม่โดนหรอกนะ ยิงอ่ะ โอ้พี่ค่ะ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวมองไม่เห็นตัวข้างๆชีวิตเศร้าเลย
Could you help? A scholar's need for protection is great.
You will attack our enemies.
เอ้ยโอ้โอ้โว้โว้ wait wait
เฮ้ยไปไหน
เดี๋ยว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 
Like fighting a child.
ใครเล่นน้ำ
A scholar's need for protection is great.
I'm under attack.
โอ้ยโอ้ย
ปิงขึ้นปิงโอ้โหกู
I'll bring you back.
skill ไปตั้งนานแล้ว ping ร้อยหกสิบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Just like new.
คีย์บอร์ดก็เปลี่ยนแล้วมันเป็นอะไรเป็นที่เกมแล้วแหละ skill issue เอ้ย
On my way
โอ้
เอ้ยถอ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 ยไม่
to rescue our ally.
อ๋อ
ถอยอะ
โดนคู่
ปากถอยเลยอ๋อเอ้าโอ้โอ้ no ฉันไม่มีเกาะอะดิ
A scholar's need for
Hold the line.
เลย ก็ได้
I shall return.
protection is great.
I will be right back.
ตรงไหนอ่ะ
อ่า I will be right back
โอเค Can I take your เกาะ
เห็นกายปีน
เออติดคือ
โอ้
I'm mending my armor.
ย เลิกเถอะ
I'm mending my armor
โอ้ยเลือดหมดอีก
โอ้ยไม่เป็นไรฉันก็ติดคือ
This time, things will be different.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย this time thing will be different แล้วกระตุกเลย
เอ้ยไม่ไปไหนแล้ว
โอ้โห
เกิดอะไรขึ้นกับอินเทอร์เน็ต
ขอขออนุญาตลองปิด stream
โอ้ยมีคน